N B I Nation Building Institute.
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ มาจากเชียงใหม่นะเจ้า <laughs> มาไกลคือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ไม่อยากเรียนในระบบเลย เพราะเป็นเด็กนอกระบบ มีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าจะต้องมาเรียนเนี่ย จ่ายไปก่อนแล้วกัน แต่มันเหมือน pop up ในหัวขึ้นมา แล้วก็อยู่ดีๆ เฟซบุ๊ก ก็เด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ สถาบันสร้างชาติอะไรเงี้ย แล้วเราก็เคยได้ยินคนไข้เราเคยมาเรียน แต่เราก็นานมากแล้วเงี้ยค่ะ เราก็เลยคิดว่าเออถ้าไหน pop up ขึ้นมาแสดงว่าเราต้องไปตรงนั้นแหละ เราก็จ่ายตังค์เลย เราไม่รู้อะไรเลย <laughs> แล้วก็บินมา บินมาเสร็จปุ๊บ มาเห็นหน้าอาจารย์แดนตรงข้างหน้า ฉันเคยอ่านหนังสืออะไรเงี้ย แต่ไม่รู้จักชื่อว่าชื่ออะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าพอมาแล้ว ตอนแรกตั้งใจว่าถ้ามาแล้วมันไม่โอเค ก็จะทิ้งแล้วก็ไม่มาเรียนละอะไรเงี้ย แต่พอมาเสร็จประทับใจพี่ๆประทับใจบรรยากาศ แล้วคำหนึ่งที่ทำให้วรินทร์ตัดสินใจมาเรียนที่นี่ก็คือดีเก่งกล้า เพราะว่าอาจารย์ของวรินทร์ดรทรงศักดิ์เกียรติสุข ท่านเคยพูดคำนี้กับวรินทร์เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว แล้วมันทำให้วรินทร์รู้ว่า มันอาจจะเป็นที่ที่วรินทร์ต้องมาอยู่ที่นี่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ทำให้มีมีบ้านหลังใหม่ แล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะเข้ามาเรียนในระบบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ